วันถัดมานายรู้สึกยังไงกับสภานักเรียน มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับสภานักเรียน สภานักเรียนเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน สมาชิกแต่ละคนในสภานักเรียนต่างก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของสภานักเรียนอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้นำที่ดีมีระเบียบ ทำไมนายถึงอยากเข้าร่วมสภานักเรียนล่ะ ประการแรกเพื่อให้ตัวเองได้ฝึกฝนอะไรที่มากขึ้น ให้ชีวิตมัธยมปลายที่เหลือของตัวเองได้มีสีสันขึ้นหน่อย ประการที่2เพื่อบริการทุกคนทำอะไรที่มีความหมายต่อโรงเรียนบ้าง เมื่อถึงเวลานั้นได้รับประโยชน์แล้วก็ถีบหัวทรงผลักภาระที่บุกเข้าไปในพื้นที่หวงห้ามไปไว้ที่เขาทั้งหมดพายเรือตามน้ำไปออกไปเลยได้ผลดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ประธานสภาน้ำองุ่นกระป๋องเนี่ยหมดอายุแล้ว ทำไมไม่รีบบอก นายบอกว่าจุดเด่นของนายคืออะไรสมรรถภาพทางกายของฉันค่อนข้างใช้ได้ทำงานที่ออกแรงหน่อยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร การสัมภาษณ์เสร็จสิ้นนายกลับไปก่อนเถอะนายกลับไปก่อนเถอะเราพวกเราหารือกันดีแล้วจะแจ้งผลกลับไปให้นายได้เลย พวกเธอเห็นว่าอย่างไรกันการตอบคำถามของเฉินเฟินก็เหมาะสมดีฉันว่าไม่มีปัญหาอะไร perfect กันไปแล้วก็เหมือนคำตอบมาตรฐานเลยและรอยยิ้มนั่นน่ะก็ perfect กันไปด้วยรู้สึกขยะแขยงว้าวคำตอบของเขาเหมือนกับผลลัพธ์ที่ค้นหาบรรทัดแรกเป๊ะเลย นี่เป็นการแสดงออกที่จริงจังของเขาเหรอคนขี้เก๊กอวดฉลาดแต่พนักเรียนของเราอ่ะจะไปรับคนที่เล่ห์เหลี่ยมอ่ะแบบนี้ได้ยังไงกันความเห็นของพวกเธอฉันเข้าใจหมดแล้ว ทางนั้นเฉินเฟินสามารถผ่านพรุ่งนี้ก็เริ่มการเปิดสมาชิกของสภานักเรียนได้เลย จริงเหรอเอาอะไรนะเย้วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของวิทยาลัยมัธยมหญิงจะเข้าร่วมสภานักเรียนแล้ว สามารถท่องคำตอบจากในอินเทอร์เน็ตได้ถือว่าไม่ง่ายความจริงใจของเขาอ่ะก็มองได้เห็นด้วยตานะรับคนใหม่ๆแบบนี้เข้ามาก็สามารถแสดงการผนึกรวมทุกสิ่งทุกอย่างของสภานักเรียนเราได้ฉันว่าไม่มีปัญหาอะไรขอบคุณค่ะประธานสภา เดี๋ยวก่อนประธานสภานี่ตกลงว่าเธอโถ่เอ้ยฉันก็ลืมเอารายงานฉบับนี้ส่งอาจารย์หวังนะฐานเคียงช่วยฉันเอาสิ่งนี้ไปส่งที่หมวดอังกฤษมัธยม5หน่อยได้ไหมไม่มีปัญหาจะไปเดี๋ยวนี้เลย ประธานสภาแยกหนานเคียงกับสุดที่รักออกไปเพราะอยากจะซุบซิบกับพวกเราสินะใช่น่ะสิ ครั้งนี้ที่เฉินเฟินเข้าสภาเพราะหนานเคียงเป็นคนแนะนำมา หนานเคียงสุดที่รักเธอทำไมถึงได้อ๋อดูไปแล้วแต่ก่อนที่เฉินเฟินไปตามหนานเคียงกลับมาจากญี่ปุ่นก็เกิดบางอย่างขึ้นระหว่างทั้งสองคนน่ะสิ ไม่หลังจากนั้นฉันได้ตรวจสอบร่างกายของหนานเคียงแล้วระหว่างพวกเขาสองคนน่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรที่เกินเลยกัน มิฉะนั้นล่ะก็เฉินเฟินยังจะมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ประธานสภาเธอว้าวประธานสภานี่ถือเป็นการข่มเหงด้วยอำนาจสินะ ฉันเข้าใจแล้วประธานสภาเพื่อที่เธอจะสืบหาสาเหตุที่หนานเคียงสุดที่รักเชิญเฉินเฟินเข้ามาดังนั้นเลยตอบตกลงให้เฉินเฟินเข้าร่วมสินะก็ไม่เชิงทั้งหมด สาเหตุที่หนานเคียงแนะนำเฉินเฟินด้วยตัวเองแน่นอนว่าต้องสืบให้ชัดเจนแต่แรงจูงใจที่เฉินเฟินเข้าร่วมสภานักเรียนทำให้ฉันชักสนใจอยู่ เขารู้เรื่องที่ฉันใส่ร้ายเขาไปในปีที่แล้วและยังเข้าร่วมสภานักเรียนคงอยากที่ทำให้คนอื่นไม่คิดว่าเขาเพื่อจะมาล้างแค้นแต่เมื่อวานฉันเห็นว่าเขาอยากจะเข้าไปในหอพักเก่าวันนี้หนานเคียงก็เลยแนะนำให้เขาเข้าร่วมอีกนี่ดูไม่เหมือนเห็นบังเอิญเอาซะเลย ความหมายของประธานสภาคือ เฉินเฟินก็อยากเข้าไปหาของในหอพักเก่า พูดได้เพียงว่ามีความเป็นไปได้ถ้าผลดีและผลเสียของเขากับพวกเราเหมือนกันถ้างั้นฉันก็ใช่ว่าจะหลอกใช้เขาไม่ได้ เย็นนี้ซื้ออะไรกับให้เฉินเฟินกินดีนะ งั้นคืนนี้ให้เขาทำแกงกะหรี่ก็แล้วกัน ที่เฉินเฟินอยากเข้าสภานักเรียนพวกเราอาจไม่สงสัยได้ทั้งยังเงี้ยไม่ได้เรื่องสู้หลอกตาพวกเราอย่างชันฉลาดอย่างดีกว่าดังนั้นตอนที่สัมภาษณ์เขาเพียงแค่ปั่นน้ำให้เป็นตัวจนพวกเราสงสัยกันขึ้นมา ภายใต้สถานการณ์แบบนี้พวกเราจำเป็นต้องไปสืบถ้าเกิดพบว่าเหตุผลที่พูดออกมาไม่ได้ขึ้นมาเหตุผลเดียวก็จะได้สติฉุกคิดว่านี่เป็นเพราะเหตุผลที่แท้จริงที่เฉินเฟินอยากปิดบัง แต่ถ้าหากว่าทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เฉินเฟินจงใจสร้างขึ้นมาล่ะก็ อย่ามายืนข้างหลังฉัน โตเทนหวีหางซื่อซี่พวกเธอไม่เป็นไรใช่ไหม วันต่อมาเรื่องนี้ให้พวกเธอไปสืบมาคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ใช่เมื่อวานนี้พวกเรามอบโค้กหนานเคียงจนเมาแล้วก็ออกมาได้เรื่องอย่างหนึ่งนี่หัวเธอไปโดนอะไรมาได้ยินมาว่าเพราะอยากได้เบี้ยเลี้ยงของสมาชิกสภาเฉินเฟินถึงได้ให้หนานเคียงแนะนำให้เขาเข้าสภานักเรียนนะ หลังจากที่เฉินเฟินย้ายมาจากบ้านแล้วการเงินค่อนข้างขัดสนแค่ไปทำงานที่ฟิตเนสก็ไม่พอค่าใช้จ่ายดังนั้นถึงได้เลี้ยงเบี้ยเลี้ยงที่ใช้เกื้อกูลในชีวิตประจำวันของสมาชิกสภานักเรียนของเรา จากที่ฉันคาดคะเนเรื่องก็น่าจะเป็นแบบนี้ เฉินเฟินใช้วิธีการดำรงชีวิตของตัวเองที่น่าเวทนาเป็นโลกกำบังแล้วหาหนานเคียงจนเจอหนานเคียงที่ใจอ่อนแน่นอนว่าต้องเห็นใจกับข้อกรรมของเฉินเฟินดังนั้นเลยสัญญากับเขาว่าจะแนะนำให้เขาเข้ามาเฮ้อผู้ชายที่ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆข้าก็ทิ้ง ประธานสภาเธอใจเย็นๆก่อนดื่มน้ำองุ่นสักหน่อยผู้ชายมันเลวจุดเนี้ยฉันเองก็รู้มานานแล้วเฉินเฟินอาจจะทำเรื่องเลวๆฉันก็ไม่แปลกใจ สิ่งที่ทำให้ฉันรับไม่ได้ที่สุดก็คือ สิ่งที่ทำให้ฉันรับไม่ได้ที่สุดก็คือไม่นึกเลยว่าเฉินเฟินจะกล้าหลอกใช้ความเห็นใจของหนานเคียง ไม่นึกเลยว่าจะหลอกใช้ความเห็นใจของหนานเคียงที่บริสุทธิ์อย่างกับผ้าขาวของพวกเราสมควรตายอย่างมหันต์ ไม่คิดมาถึงตรงนี้ก็อยากจะบิดหัวเขาลงมาเลยฉีกกะโหลกของเขาออกมาทำเป็นแก้วไวน์โหประธานสภาหัวร้อนแล้ว <coughs> ว่าแต่ทำไมประธานสภาถึงไม่ไปถามหนานเคียงสุดที่รักเองล่ะเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังถ้าเธอลองไปถามเขาตรงๆดูก็น่าจะไม่ปิดบังเธอหรอกมั้ง เพราะว่าฉันกลัวฉันได้ยินจากปากของหนานเคียงเองว่าเธอชอบคนอื่นแล้วก็ฉัน อาจจะทำผิดพลาดไปอย่างมหันต์ ประธานสภาช่างบ้าคลั่งจริงๆเป็นแบบนี้จริงๆด้วยประธานสภายังคงให้ความสำคัญกับหนานเคียงถึงขนาดนี้ดีสุดๆไปเลย ในเมื่อเฉินเฟินเขาร่วมสภานักเรียนก็เพื่อเงินงั้นพวกเราจะหลอกใช้เขายังไงดีล่ะ ไม่สิยังไม่สามารถแน่ใจได้ว่านี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของเฉินเฟิน อย่าลืมไปว่าเขาอาจจะมาแก้แค้นพวกเราก็ได้ ให้ตายสิไม่นึกเลยว่าเฉินเฟินเนี่ยจะร้ายกาจขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เพราะประธานสภาฉลาดพวกเราก็เกือบจะติดกับดักซะแล้วไม่นึกเลยว่าวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเราจะเป็นคนที่รู้สึกเหมือนกันนะเนี่ยความไวเป็นของปีศาจถ้าเราไม่ทำก็ไม่ทำเลยพอได้ทำก็ทำให้ถึงที่สุดอึดใจเดียวหาช่องโหว่แล้วไล่เขาออกเพื่อกันไม่ให้เวลายิ่งนานอุปสรรคก็ยิ่งมาก ไม่ได้ อย่าลืมสิว่าแม่ฉันแค่หลอกใช้ไปไม่กี่สิบครั้งก็ไปจุดสูงสุดที่วัยกลางคนต้องตกงานคนเราจะทำผิดซ้ำรอยเดิมไม่ได้ ผู้อำนวยการที่มาแทนใหม่เป็นคนของเยซูเชียอีกทั้งเยซูเชียก็ยืนอยู่ฝั่งเฉินเฟินอย่างโจงแจ้งแม่มดทั้งสี่แห่งมัธยม5ห้องหนึ่งก็ไม่ได้หาเรื่องเฉินเฟินมานานแล้วกระทั่งสนิทสนมกับเฉินเฟินมากขึ้นนักเรียนคนอื่นก็เพราะว่าการแสดงของเฉินเฟินในงานกีฬาสีถึงได้ชื่นชอบในตัวเขา สภานักเรียนของเราก็สู้รบอย่างโดดเดี่ยวตอนนี้ให้จุดชนวนสงครามแล้วก็ไม่มีใครอยู่ฝั่งเราแน่ สมกับเป็นวีรบุรุษผู้เก่งกาจจริงๆตกลงว่าเธออยู่ฝั่งไหนกันแน่แต่ก็ไม่ต้องหดหู่ไปถ้าเฉินเฟินมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่จริงพวกเราไปสืบก็สิ้นเรื่อง เริ่มวันพรุ่งนี้หันจือซีเธอพาเฉินเฟินไปคุ้นเคยกับงานต่างๆของสภานักเรียนช่วยการสืบว่าเขามีแผนอะไรกันแน่ได้ สภานักเรียนของเราก็ไม่ได้กินมังสวิรัตินะเฉินเฟิน ถ้าพวกเราไม่รู้แม้แต่จุดประสงค์ของเขาลงมืออย่างมุมบามไปผลลัพธ์ก็คงจะอนาถายิ่งกว่าแม่ของฉัน หนึ่งสอง สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เฉินเฟินนายเข้าร่วมสภานักเรียนแล้วเหรอใช้ได้เลยนะเนี่ยขอบคุณครับอาจารย์หวังไม่นึกเลยว่าในบรรดานักเรียนที่ยืนตำแหน่งหน้าประตูจะเห็นนักเรียนชายด้วยเป็นเรื่องดีจริงๆนายต้องพยายามเข้าละขอบคุณครับอาจารย์ผมจะพยายามเข้าครับ คาบแรกวันนี้ต้องท่องศัพท์เสร็จแล้วนายก็รีบกลับห้องไปถ้าเข้าเรียนสายก็คัดศัพท์มา10 รอบให้ตายสิไม่ต้องท่องศัพท์อีกแล้วล่ะ นั่นเป็นเพราะอาจารย์หวังหมวดอังกฤษของมัธยม5เขาพูดอะไรกับเฉินเฟินนะซีซีเธอขี้สงสัยเกินไปหน่อยนะอาจารย์หวังก็คือครูอังกฤษของมัธยมห้อง5หนึ่งฉันได้ยินพวกเขาคุยกันเรื่องท่องศัพท์อะไรสักอย่างทำไรก็หัดระวังหน่อยอีกอย่างเฉินเฟินน่ะก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาด้วย ต้องหาวิธีแสดงอำนาจกับเขาสักหน่อยแล้วทางนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วยังมีเรื่องอื่นนะต้องทำอีกหรือเปล่า ทำความสะอาดเสร็จเร็วขนาดนี้คงต้องแอบอู้งานแน่ประธานสภามีมาตรฐานความสะอาดต่อห้องสภานักเรียนสูงมากจะทำความสะอาดลวกๆแล้วก็จะ ห้องสภานักเรียนใหญ่มากทำความสะอาดขึ้นมาก็เปลืองแรงอยู่หน่อยอย่างดีที่ฉันค่อนข้างถนัดงานบ้าน อย่าหลงคิดไปเองเป็นสมาชิกสภานักเรียนคนนึงทำสิ่งเหล่านี้ก็สมควรอยู่แล้วแค่ระดับผ่านเกณฑ์เท่านั้น ไม่นึกเลยว่าระดับของสภานักเรียนจะสูงขนาดนี้ฉันจะพยายามเรียนรู้นะ รอยยิ้มเนี่ยช่างยั่วโมโหใช่จริง ให้ตายสิในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว